สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้อนรับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการคิวทอง OnTv นะครับ พบกันเป็นประจำเหมือนเดิมกับที่นี่ทีสปอร์ตครับ
ครับอยู่ผมครับจุ้ยคิวทองครับแล้วก็บีแดงสิงห์นั่นเองครับ
ครับผมนะฮะก็อยู่เป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องนะฮะกับแฟนแฟนในวงการกีฬาโดยเฉพาะวงการสอยคิว
ครับ แล้วโดยเฉพาะมิตรรักแดงเดือด
โอ้ย โอ้โหมาถึงขายของก่อนเลยครับหมายเลขโทรศัพท์2หมายเลขข้างหน้านี้นะครับสามารถ
ขายของ
จะโทรได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะครับในการไปตะลุยแดงเดือดทริปเกมใหญ่สุดท้ายของสตีเวนเจอราร์ดนะครับ
ครับ
0819161999 ครับแล้วก็ 0809753449 นะครับ
ครับผมประมาณ
วันนี้นะเป็นไง
อีก3 ที่นะ
ขออีกสัก 3ที่แล้วกัน
ครับขอ 3ที่เท่านั้นนะครับ
นะตรงนี้ตั๋วเยอะครับไม่รู้เป็นไรนะฮะอยากให้ท่านไปด้วยนะครับแต่วันนี้ต้องขอขอบคุณก่อนครับกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับ
ครับขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยครับ
ครับผมนะฮะก็ถ้าจะไปเที่ยวกับเราก็เนี่ยเราสองคนนี่แหละครับจะพาท่านไปนะครับอินไซต์ ประเทศอังกฤษจะบอกว่ามหานครลอนดอนอย่างเดียวไม่ได้ครับเพราะว่า
ครับ
เหมือนกับประเทศไทยประเทศไทยก็มีทั้งกรุงเทพเชียงใหม่
อ่า
มีโคราชแล้วก็มีทุกที่ที่น่าเที่ยว
ครับ ครับผม
ที่นั่นก็น่าเที่ยวหมดเลยนะครับแต่วันนี้ไปดูสนุกก่อนครับในช่วงแรกของรายการครับ คิวสปอร์ตอัปเดต สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืน การกีฬาแห่งประเทศไทย คิวสปอร์ตอัปเดตครับโดยปตท.และการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ
ช่วงแรกของเราตอนนี้อีก สัปดาห์หน้าแล้วนะครับก็คือยังไม่ใช่สัปดาห์นี้นะสัปดาห์ต่อไปวันที่2 นะฮะก็จะแข่งแล้ว
อืม ครับก็คือสัปดาห์เริ่มเดือนกุมภาพันธ์แล้ว
ใช่ฮะเป็นเดือนแห่งความรักนะครับซึ่ง
นะครับ
แนะนำครับให้ไปชมสนุกเกอร์ที่จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
ครับเราไปหาคนรักที่นั่นนะฮะถ้าคิดอะไรไม่ออกครับนึกถึงคุณแผนขุนช้างไว้นะครับ
โอ้นะฮะอ๋อไปที่นู่น
ตำนานที่นั่นเลยครับ
เผื่อได้เจอ
ขุนช้างขุนแผน
ครับ
นะครับเผื่อไปเจอนางวันทองนะฮะ
นะที่ อ้าวไปเจอหญิงสองใจเลยเหรอครับก็จะมีการฟันม่านโชว์นะครับครั้งนี้จะแข่งที่โรงแรมพัชระเหมือนเดิมนะครับมีนักสอยคิวเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้มีทั้ง
ครับ
ครับถ้าพูดถึงอย่างนี้เขาเรียกว่าซิมรุ่นเล็กแล้วก็ซิมรุ่นใหญ่
อ่า
รุ่นใหญ่ก็จันต่าย
ครับนี่ยัง
นะจันต่ายนี่เท่าไหร่ละปีนี้
ผ่านไปได้นะ
นะ
51
51นะครับแต่หน้าเนี่ยเพิ่ง34นะครับจันต่าย
ครับ 43
<laughs> แล้วก็มี ธนวัฒน์ธีรพงษ์ไพบูลย์
ธนวัฒน์นะครับ
ครับผมแล้วก็ นักสนุกเกอร์รุ่นซูเปอร์เฮฟวีเวทภาสกร
อ๋อภาสกรนะครับ
เป็นยังไงภาสกรสุวรรณวัฒน์
อ้วนดีฮะ
<laughs> ครับแล้วก็ รายการนี้เนี่ยจะมีถึง3นุกนะครับที่เข้าร่วมการแข่งขันก็คือนุกสากล
ครับ นกสากลนะครับ
นะฮะ นุกจันทร์
นกจันทร์
นุกนครสวรรค์
นกนครสวรรค์โอ้สามนกนะฮะ
โอ้โห ครับแล้วก็ อีกคนหนึ่งที่น่าสนใจครับซึ่งเป็นเพื่อน love ของผมแล้วก็เป็นน้องรักของบก.จุ้ยโตเล็กสำโรงครับซึ่งเป็นมือหนึ่งประเทศไทยตอนนี้
อ่า ใช่ครับซึ่งตัวเล็กเนี่ยจะไปแข่งรอบ32นะ
ครับ
เพียงแค่คู่เดียวเพราะว่าตัวเล็กเนี่ยไปเจอเป็นคู่บิ๊กแมตช์เขาเลยนำไปถ่ายทอดที่นู่นนะครับ
ครับผม
โดยเฉพาะการเจอกับเอฟใช่ไหม อืม
<laughs> โอ้เจอเทพชายากุหนูคู่นี้สนุกแน่นอนนะครับแล้วก็
ผมเชียร์ตัวเล็กฮะผมว่าตัวเล็กชนะ
ผมก็ให้กำลังใจนะยอดนักสู้ก็คือรักทั้งสองคน
ครับ
นะครับก็ชอบคนไหนเนี่ย เชียร์คนนั้นแล้วก็ถ้าเป็นไม่ได้จริงๆเนี่ยแต่มันเป็นไม่ได้หรอกก็คืออยากเข้ารอบทั้งคู่เพราะคนหนึ่งก็น่ารักอีกคนหนึ่งก็น้องรัก
อืม ครับ นะครับแต่ว่ามันก็เป็นไปไม่ได้ครับเพราะว่าต้องมีคนหนึ่งนะครับไปสักคนนะครับ
นะ <laughs> ต้องไปสักคนหนึ่ง โอ้น่าเสียดายนะครับคู่นี้จะแข่งกันช่วงเย็นนะครับอยากให้แฟนๆชาวสุพรรณแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเข้าไปชมการแข่งขันกันเยอะๆนะครับท็อปฟอร์มทั้งคู่ครับ
อ่าครับ
แล้วรายการนี้นะครับก็จะ มีการถ่ายทอดสดติดตามดูนะครับทางสยามสปอร์ตไลฟ์นะแล้วก็ทาง
ทูวิชั่น
True Vision
ครับ
นัดชิงช่อง 11 และปีนี้จะชิงกันวันเสาร์ทุกรายการ
โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องดีครับเพราะว่าชิงอาทิตย์นั้นมีปัญหากับช่อง11นะครับ
<laughs> นะครับก็คอยติดตามดูกันนะครับส่วนประเด็นต่อไปนะครับก็คือ Crucible Theater นะครับสังเวียนศักดิ์สิทธิ์นะครับได้ทำการเซ็นสัญญาไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับกับทางด้านสมาคมสอยคิวโลก
อ่า
จะอยู่ที่นี่ต่อไปจนถึงปี 2017
โอ้โหถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับเพราะว่า
ครับ
นี่ถือว่าเป็นตำนานนะครับเป็นโรงละครแห่งตำนานของวงการสอยคิวโลกจริงๆนะครับเพราะว่าหลายๆคนก็อยากไปสัมผัสที่นั่นโดยเฉพาะนักกีฬาที่เข้ามาเล่นอาชีพครั้งแรกๆเนี่ย
ครับ
มีความใฝ่ฝันครับอยากจะไปนะครับนักกีฬาไทยเราหลายๆคนครับมีโอกาสนะครับเข้าไปไม่ว่าเป็นตองสิทธิ์ชอยนะครับวันชนะพุ่มแจ้งแล้วก็แม้กระทั่งพี่ต่าย
ครับ
นะครับสุชาติไตรรัตนประดิษฐ์นะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายๆท่านที่ยังอยากจะเข้าไปแต่ยังไปไม่ถึง
ใช่ฮะ ครับตอนนี้ก็ลุ้นกันต่อกับเทพชัยยานะครับแล้วก็หมูปักน้ำ
ครับ
นะฮะก็หวังว่าจะประสบความสำเร็จครั้งนี้ก็เท่ากับว่าจะครบถ้าเกิดอยู่ตามครบสัญญาจะครบ40ปีพอดีที่เล่นที่ครูซิเบิลคือก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าจีนต้องการจะดึงชิงแชมป์โลกมาซึ่งผมว่ามัน
อ่า ครับ ครับ
มันไม่มีความขลัง
มันไม่มีเสน่ห์
อืม
มัน คือตำนานมันอยู่ที่ครูซิเวนเธียเตอร์แล้ว
ครับ
มันคงจะไปที่ไหนไม่ได้
ครับผม
คือถ้าพูดถึงว่าระบบ ของสนุกเกอร์เนี่ย หลายคนก็พูดถึงว่าสนุกเกอร์มันมาจากอินเดียหรือเปล่า
อืม
มันมาจากกรีซโรมันหรือไม่แต่ที่แน่ๆนอนผมว่าที่เป็นตำนานแล้วก็เป็นอะไรนั่นก็คือที่ประเทศอังกฤษและโดยเฉพาะที่ครูซิเวนเธียเตอร์
ครับ ใช่นะฮะนี่
นะครับนั่นคือเป็นการสร้างนักกีฬาสนุกเกอร์หรือตำนานสนุกเกอร์ไม่ว่าเป็นโจเดวิส
ครับ
นะครับหลายๆคนนะครับ
อืม
ซึ่งเกิดที่นั่นแล้วก็ มีประสบความสำเร็จนะครับแล้วต้องบอกว่าตรงนั้นอ่ะผมว่า
อืม
ไม่ควรย้ายอ่ะคือ
ใช่
จะมาไปประเทศไหนก็ได้นะแต่ว่ายังไงก็ผมว่ามันไม่ควรออกไปข้างนอกแล้ว
ถูกต้อง
มันเหมือนกับของเราอะนะถ้าพูดถึงเปรียบเทียบไปผมเปรียบเทียบนี่คือโรงละครนี่คือสนามกีฬาก็คือสนามศุภชลาศัย
ถูกต้องครับ
นะครับที่บอกจะมีการย้ายไปแล้วก็มีการทุบทิ้งผมว่าคนคิดไอเดียอย่างเงี้ยนะผมว่า
อืม โอ้โห โอ้โห ไม่
ไม่สร้างสรรค์
คือครับไม่คลาสสิกเลยอืม
ไม่สร้างสรรค์ด้วยแล้วก็ถือว่าไม่ให้เกียรติ
ใช่ครับ
นะครับการไม่ให้เกียรติที่ผมบอกคือการไม่ให้เกียรติพระเจ้าแผ่นดินของเรา
อืม
เนื่องจากว่าเป็นสนามตรงนั้นน่ะคือที่ที่พระองค์ทรงรับ พระรางวัลเหรียญทองนะครับในกีฬาซีเกมนั่นเองนะครับ
ถูกต้อง ครับผมก็ฝากไปด้วยนะครับซึ่ง Crucible Theater เนี่ยถ้าหลายๆคนนะครับเคยไปสัมผัสมานะครับจะรู้ครับว่าเวลาแม้กระทั่งทางเข้าต่างๆมันมีความเป็นสนุกเกอร์ โดยกำเนิด
ครับ
นะครับมันคลาสสิกจริงๆนะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ปีหน้านะครับแฟนๆที่ ลอง search กันเข้าไปนะที่เพจแฟนเพจของเราเนี่ยหลายท่านอยากไป
คืออย่างนี้ผมอยากให้รวมกลุ่ม
ดูมาก อืม
คือถ้าอยากไปดูสัก15คน20คน
ครับ
ให้เราจัดไปนะครับเราทำทัวร์ให้นะครับจัดไปดูสนุกเกอร์แล้วกับฟุตบอลด้วยอย่างนี้เราทำให้2แผนนะครับก็ถ้าคิดว่ารวมตัวกลุ่มนี้ได้นะครับก็มาครับเดี๋ยวเราจะดำเนินการในการจัดเพื่อให้ท่านได้ดูสนุกเกอร์ระดับชิงแชมป์โลกเสร็จแล้วก็ไปดูฟุตบอลสุดคลาสสิก
นั่นแหละฮะ อืม ใช่ ใช่ครับ อืม ใช่นะฮะก็มันเป็นช่วงเวลาที่คาบเกี่ยวกันพอดีนะครับ
นะครับ ครับ
ปลายเมษานะฮะถึงต้นพฤษภานะครับก็น่าสนใจนะครับซึ่งจะเป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์นะครับที่เราจะนำเสนอในโอกาสต่อไปนะครับส่วนวันนี้นะฮะเราจะเข้าสู่ไฮไลท์ของรายการ
ใช่ครับ
The Master แต่ก่อนหน้านี้ต้องพูดถึงรอนนี่โอซูลิแวนนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าคุณศักดาจะมาพูด
ครับ ถูกต้องนะครับ
ถึงนะฮะ แทง Century Break 777 ครั้งนะฮะเป็นสถิติโลกแต่ตกรอบแพ้แบบขาดๆเลย
นะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่า
ครับ
รอนนี่แพ้ได้อย่างไรหลังจากที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับ
<laughs> ก็ โดนนิวโรเบอร์สันนะครับถล่มไปขาดลอยนะครับแต่สุดท้ายนิวโรเบอร์สันก็ไปแพ้กับชอนเมอร์ฟี่นะครับขาดลอยเช่นเดียวกันนะครับรอนนี่เนี่ยแพ้ 1-6 ส่วนนิวเนี่ยเข้าไปชิงและแพ้
ครับ
2-10
ครับ
นะเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันแล้วพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้าพบกับคุณศักดาครับ
26.
86. 92. 93. 99. 101.
15. 6. 13. Thank you. Shaun Murphy, 60. Graham and Mike.